เงียบเหงาจริงๆนะคะ นะคะ ขนาดตลาดผลไม้ยังเงียบเลย ปกติตอนเย็นนี่นะ เขาจะออกมาหาซื้อผลไม้กัน ที่นี่ก็เงียบมากค่ะ เงียบจริงๆค่ะ ฝนก็มา บรรยากาศยามเย็นหน้าเซเว่นนะจ๊ะ ตลาดผลไม้ยามเย็น ฟ้าก็ครึ้มฝนตั้งเขามา มืดดีจริงๆเลยนุ่น ครึ้มมาเลยค่ะ